จบรัก 11 ปี มีสิทธิ์รีเทิร์นตองกวินทร์ บ้านใหม่สุพรรณมะนาวศรศิลป์ ปฏิเสธคำขาด-ไม่ได้รักผู้บริหารพันล้าน ที่ผ่านมาหลายคนยังคงจับตา หลังมีข่าวลือออกมาหนาหูว่าดาราสาวหน้าใหม่ช่องหลากสี ชื่อเล่นเป็นผลไม้รสเปรี้ยว หน้าหวานหยดย้อย ชอบทำตัวโลว์โปรไฟล์ หุ่นเซี๊ยะ และอยู่ในวัยกำลังสดใส เป็นสาเหตุการหย่าขาดจากกันของคุณส้มชนัดดาจิราธิวัฒน์กับคุณธีระยุทธจิราธิวัฒน์ผู้บริหารในเครือโรงแรมเซ็นทรา ทายาทแห่งเซ็นทรัล คุณพ่อและคุณแม่ของพระเอกหนุ่ม พีทพัชระจิราธิวัฒน์คนใกล้ชิดของดาราสาวช่อง 7 มะนาวศรศิลป์มณีวรรณ หนึ่งในสาวที่ถูกนำชื่อไปโยงว่าอาจจะเป็นดาราสาวผลไม้รสเปรี้ยว จากข่าวเมาส์ดังกล่าว ก็ได้ออกมาเผยคลิปสั้นๆ ของเจ้าตัวที่ออกมายืนยันว่าไม่ใช่ตนแน่นอน ระบุข้อความว่างานเข้ามาก นักข่าวโทรตามคุณแม่ให้วุ่น ประเด็นในโซเชียลเดากันไป มะกรูด มะนาว มะเฟือง มะไฟ ลามมาถึงลูกฉันมะนาวไลน์ถามนางกำลังทำงานอยู่ ส่งคลิปมาตอบมึนๆงงๆกับข่าว แต่ก็ไม่เป็นความจริงแบบข่าวที่ออกไป และหลังจากเลิกรากับแฟนหนุ่มผู้รักษาประตูทีมชาติไทย กวินทร์ธรรมสัจจานันท์ ดาราสาวหน้าหวานมะนาวศรศิลป์มณีวรรณ ยังไม่มีวี่แววจะมีความรักครั้งใหม่สักที ล่าสุดมีโอกาสได้อัปเดตหัวใจ เจ้าตัวรับมีคนคุยแล้ว ก่อนจะแง้มให้ฟังว่าไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นหนุ่มกวินแฟนเก่านั่นเอง ส่วนจะมีโอกาสลุ้นรีเทิร์นไหมให้เป็นเรื่องอนาคต นอกจากนี้สาวมะนาวยังเผยถึงโมเมนต์ดีต่อใจกับภาพสวมกอดให้กำลังใจฝ่ายชายในงาน ช่วงที่ไปเรียนอยู่ที่อังกฤษมีหนุ่มๆมาจีบบ้างไหม มะนาวตอบว่าตอนเรียนนาวคิดว่าไม่มีใครกล้าจีบเพราะเราโตสุดอะ อายุเยอะสุดเขาก็จะแบบมองเราเป็นเจ๊ป่ะ ออกแนวจะดูแลเสียส่วนใหญ่ บางคนอาจจะเรียกนาวพี่ชายด้วยซ้ำ เพราะนิสัยเราแมนมาก ไม่มีใครจีบ ทั้งในห้องก็ไม่มีคนจีบ เดินไปไหนก็ไม่มีใครจีบ เราอาจจะไม่ออกไปเที่ยวเจอคนด้วยแหละ เลยไม่มีใครมาจีบ ตอนนี้สถานะยังโสดอยู่ มะนาวบอกว่ามันก็มีคนคุยบ้างค่ะ ชีวิตมันต้องมีกำลังใจในเรื่องนี้ นิดหนึ่งอะไรอย่างเนี้ยค่ะ คือมีคนคุยมากขึ้น หมายถึงว่าโอเคไปในทิศทางเดียวกัน ถามว่าแต่ยังไม่ได้มีแฟน มะนาวบอกว่ายังคิดว่ายังไม่อยากที่จะเรียกว่าแฟน หรือว่ามีแฟนอีกครั้ง คือโอเค เราเคยคบกับคนเก่าก็นานพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนที่คุยอยู่ตอนนี้เขาเข้าใจใช่ไหม มะนาวได้ตอบว่าเขารู้จักเรามานานมั้ง เขาอาจจะแบบรู้ว่าเราเป็นประมาณนี้อะไรอย่างนี้ ถามว่ารู้จักมานานนี่หมายความว่ายังไง มะนาวบอกว่าจะบอกว่าคนเดิมเหรอ มันก็เป็นไปได้หมด จะเป็นใครก็ได้ อย่าบอกว่ากวินนะ มะนาวได้บอกว่าเขาเป็นพี่ที่ดีก็ปรึกษากันไป